อืม พี่เคเรากำลังแล่นเรือไปที่ไหนกันหรอ
ฮ่าฮ่าถ้าถามว่ากำลังจะไปที่ไหนน่ะเหรอ ก็แน่นอนอยู่แล้วมีที่เดียวเลยแกลายยังไงล่ะ
แล้ววันนี้เราจะเจอสมบัติกันมาถ้ายังไงเราแวะเกาะนี้ก่อนดีปะแวะเมืองนี้กันก่อนน่ะถ้าทางเมืองนี้จะมีของกินนี่นะ
โอ้ว้าวเขามีงานแฟร์ด้วยเหรอดูสิมีอะไรขายบ้างไง
มันก็ว่าจะมีตลาดสดอยู่แถวนี้ด้วยนะวิเขาเห็นชื่อลูฟี่อยู่ด้วยแหละไปหาลูฟี่ก่อน
เฮ้ยเขาไปทางนู้นแล้ว
เฮ้ยลูฟี่เป็นไรอ่ะลูฟี่ติดบั๊กเหรอเฮ้ยเขากำลังตามหาใครอยู่เหรอลูฟี่นายรู้หรือเปล่าว่าสมบัติแกลายอยู่ที่ไหนอ่ะรอด้วยดิจะไปไหนอ่ะท่าทางลูฟี่รีบร้อนน่าดูเลยอ่ะ
โอ้โหท่ายากด้วย
เขาจะรีบร้อนไปไหนเนี่ยเฮ้ยพี่เคนเราวกกลับไปทางเดิมดีกว่าเขารู้สึกว่านอกจากลูฟี่แล้วเนี่ยเรายังเจอตัวอื่นอีกนะนี่มันซันจินี่นะเฮ้ยโดแผนที่สมบัติมาเลยดีกว่า
เร็วเข้าอ้อมรีบหนีเร็วไปขึ้นเรือกันดีกว่า
ตอนนี้เราได้แผนที่สมบัติแกนไร้มาแล้ว
เขาตามมาแล้วโอ้ยระวังนะ
เย้ย เฮ้ยเดี๋ยวเหอะระวังนะ
โอ้โหไต่ตึกเลยทีเดียว
พลังของซันจินี่แบบว่าน่าจะเตะก้านคอคลับเลยมั้งเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งมาเตะกันนะ <laughs> ไปที่เรือกัน safe zone safe zone ลงเรือกันละวิเราเก็บแผนที่ได้อีกหนึ่งอันแล้วเฮ้ยพี่เคนแสดงว่าต้องมีแผนที่เพิ่มอีกแน่ๆเลยอ่ะคงไม่ได้มีแผนที่แค่นี้หรอกมั้งเอ้าเอ้ยเฮ้ยเขาวิ่งหนีเลยอ่ะลูฟี่เหรอโอ้ย
เย้ โอ้โหทำไมแดงอะน่ะ
ลูฟี่เวอร์ชันบ้าคลั่งเหรอ
โอ้ยน่ากลัวจุง
สงสัยว่าจะโกรธนะเนี่ยโอ้โหโกรธจนตัวแดงตัวดำเลยเห็นเป้าว่าแต่ว่าลูฟี่อยู่ไหนเนี่ยให้ไงเราต้องไปขโมยของลูฟี่มาแล้วแหละตอนนี้ก็ได้เวลากลางคืนแล้วโดของต่อเลย
เอ้ยแย่แล้วอ้อม
เป็ดโจร <laughs> ไอ้ลูฟี่แน่จริงก็จับให้ได้เด้
หมากันเต็มเลยดูดิ โอ้โหไปเร็วไปเร็ว
ลูฟี่นี่มีพลังหมัดยางยืดใช่ปะเนี่ย
ไปตึกแล้วอ้าวระวัง
เย้ยอย่าเพิ่งวิ่งตามมานะเฮ้ยอู้หูเฮ้อ
เอ้าเฮ้ย เจอหมัดยางยืดจริงๆด้วย
หน้าทิ่มเลยไม่เป็นไรเรายังมีเวลาแก้ตัวยังไม่เช้าเลยอุ้ยโซโล่โซโล่ระวังโซโล่นะไปกันเถอะไปกันเถอะ
เอ้ยแย่แล้วอ้าวเอาตามพี่เกมมาแล้วลูฟี่อ่ะ
ทางนั้นไง แล้วพี่เคนวิ่งไปที่เรือ
เรือไปทางไหนเรือไปทางไหนทางไหนอ้าวโดน
ที่เรือ เรือทางขวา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 
โดนโดนโดนอุ้ยเกือบถึงแล้วเกือบถึงแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยน่วมแล้วน่วมแล้ว
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา safe zone safe zone แล้ว
อาจจะหืบเย้
ทันไหมทันไหมอ๋อพี่เคนเกือบตุยเย่เลยไหมล่ะ
ฮะ โอ้ยนึกว่าจะไม่รอดซะแล้วไหมล่ะ
โอ้ลูฟี่นี่เขาโมโหเนี่ยที่เราไปแย่งแผนที่เขามาท่าทางเขาจะโกรธน่าดูเลยอะแต่ถึงยังไงเราก็ยังไม่เข็ดนะเราจะไปแย่งแผนที่ของเขามาดูต่อ
มันไม่ได้แค่วิ่งตามแล้วนะแบบนี้มีพลังด้วย
เขามีพลังไม่เหมือนกับ Rainbow Friends ที่แล้วนะนี่โซโล่ขอดูแผนที่หน่อยดีขอยืมแป๊บ
อือหือแล้วคนที่เขาเข้ามาได้ครบหกอันเนี่ยจิตใจเขาทำด้วยอะไรอ่ะ
โอ้ยโกรธ มันโกรธมันโกรธ <laughs> โกรธใหญ่เลยดูดิ
โดนทีเดียวตายเลยนะ
เฮ้ยโกรธเหรออันน่าอย่าเพิ่งโกรธกันเลยนะขอยืมแป๊บเดียวเอาเฮ้ยเอาคืนไปตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
อาจี
เอ้ยเอามากันขอยืมแป๊บนึงขอเวลานอกไปแล้ว เพิ่งรู้สึกตัวเหรอเพิ่งโกรธเหรอมาแล้วดิแต่จริงก็วิ่งให้ทันดิเอ้ยเขาใช้ดาบสามเล่มใช่ไหมเอ้ยอย่าเพิ่งฟันนะอย่าเพิ่งฟันมาแล้ว
รอด้วย ทีเดียวตายนะอ้อมเราเข้า
ดาบสามเล่มเลยนะเล่มเดียวก็จะตายอยู่แล้วนี่มาสามเล่มเลยเออเออโอ้โหโอ้โหอุ้ยเกือบไปอ่ะโอ้เลือดลดเลือดลดเอาละทีนี้ถึงตาลูฟี่มั้งแล้วล่ะตอนนี้เรามีแผนที่อยู่ในมือแล้วใครจะทำอะไรเราได้ในเมื่อเรามีแผนที่
เย้ยาฮ
ไอู้ โดนเลยโดนเลย <laughs> อุ้ยมันโกรธมันโกรธดูดิ <laughs> หัวร้อนหัวร้อนดีนี่ต่อเลยต่อเลยแผนที่เราปฏิดประต่อกันใช่เปล่าไอ้แล้วลูฟี่ล่ะนั่นไงลูฟี่เป้าหมายของเราช่วยขอยิ้มกันนะลูฟี่เฮ้อโอ้โห
โอ้โหไม่รอด
<laughs> อย่างนี้เขาเรียกว่าโลภมากลาภหายนะ
ขอยืมแต่เขาไม่ให้ยืมมาดิ
เขาไม่ให้ดูด้วยซ้ำไปอ่ะท่าทางเขาขี้หวงแผนที่น่าดูเลยแหละเช้าอีกวันหนึ่งแล้วเรายังทำภารกิจไม่สำเร็จเลยอ่ะไม่ได้ไม่ได้เราต้องทำ challenge ต่อนะว่าแต่ว่าลูฟี่อยู่ไหนเนี่ยลูฟี่อุ้ยยืนต่อตัวกันด้วยช่วย
นั่นมันท่าอะไรนะ
ขอยิ้มไปกันนะ
<laughs> มีงี้ด้วยเหรอ
มีการต่อตัวกันด้วย
ท่ายากท่ายาก
นี่ทางนี้เราใกล้เรือที่สุดแล้วยังไงยังไงพวกเนี้ยตามเราไม่ทันแน่นอนจะถึงเรือแล้ว
โอ้โห
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
เดินถอยหลังโชว์ยังได้
เออไม่ทันนะพี่เคนไม่น่าจะทันนะเขาตามมาติดๆแล้วแต่ว่าเราถึงเรือก่อน
ไปด้วย
ชิปโอเคขึ้นเรือละพี่เคนยังไม่หมดเลยของลูฟี่ล่ะเดี๋ยวเขาไปหาลูฟี่กันนะลูฟี่นะอยู่ที่ไหน
เขามีหมัดหางยืดด้วยนะเอ้าระวังนะ
บัตรยังยืดเหรอบัตรยังยืดก็ต้องขอเสี่ยงหน่อยแล้ว <laughs> เมื่อกี้เห็นเพื่อนนอนแองแมงอยู่ด้วยชุบนี่ชุบมือเปิบเลยขอไปกันนะเอาเพื่อนหน้าทีมไปแล้ว
แล้วเราจะเป็นไรต่อไปนะ
ต้องรีบไปที่เรือก่อนก่อนที่เราจะโดนหมัดยางยืดนะอุ้ยลูฟี่ตามมาแล้วอ่ะเขาจะหาเราเจอหรือเปล่า
โอ้โหเขาไต่ตึกไปแล้ว
เขาบอกว่าเขาทะลุ map ได้ด้วยนะ
<laughs> โหดเกิน
<laughs> ไต่ตึกแล้วก็ทะลุ map ได้ด้วย
ไปเร็วอ้อมไปเร็วโซโลตามพี่เกมมาแล้ว
เอาพี่เคนเราเข้าเราเข้าจะถึงเรือแล้วอีกนิดเดียว
เย้
เราจะไปตามหาสมบัติแกนไลน์กันต่อแล้วทางนี้ทางนี้แน่จริงก็จับไม่ได้หรอก
ยาฮู อ้าวเฮ้ยเฮ้ยแย่แล้ว <laughs> โอ้ตาย
อุ้ยลูฟี่ตามเขามาแล้วเอาพี่เคนไม่ถึงเรือเหรอ
ไปไม่ถึงฝั่งฝันเลย
อะเดยว่าแต่พะวักพะวงเนี่ยเห็นเปล่าเสียงงานใหญ่เลยเนี่ยดูดิ <laughs> แต่ว่าเขาได้แผนที่มาแล้วนะเอ้ยพี่เคนเราไปตามหาสมบัติแกนไลน์กันดีกว่าอะเดะแล้วทำไมเราไปตามหาสมบัติแกนไลน์ทำไมมันมาโผล่ที่นี่ได้ล่ะ
แกลายน่าจะแปลกๆนะ
นี่มัน โรงเรียนอนุบาลสยองขวัญ
โอ้น่าดิ
การ์เทนออฟบันบันนี่นะ
แล้วเวลาติดคุกอ่ะ
นั่นมันเจ้านกอพิราบเบิร์ดเอ้ยมันขังเราอยู่ในนี้เราโดนขังอยู่ในโรงเรียนแล้วล่ะพี่เคน
ดูดิก้นมันกระดิกใหญ่เลย
เขาไม่อยากอยู่ในโรงเรียนอนุบาลแล้วล่ะเขาว่าเราหาทางหนีกันดีกว่าเอ้ยทำไมหนีไม่ได้อ่ะอ๋อต้องกด E เพื่อเป็นการเปิดประตูใช่เปล่า
นี่แล้วก็มาทางนี้
อ๋อเราหนีทางช่องแอร์ใช่ไหม ขอไปกันขอไปก่อน
อ้อลึกลับซับซ้อน
เฮ้ยไม่ซับซ้อนหรอกนะมีทางออกทางเดียว
โอ้โหห้องนี้เป็นอะไรเนี่ย
เฮ้ยโผล่ห้องขังเหรอ
โอ้ยกำลังปวดเลย
เฮ้ยห้องขังที่ไหนเนี่ยอุ้ยเพื่อนออกไปได้แล้ว
อ๋ออ้อมต้องไปเอากุญแจข้างโน้น
อ๋อเขาให้มาหยิบกุญแจบนโต๊ะนี่ก่อนใช่เปล่าแล้วใครนะวางกุญแจไว้เนี่ยแล้วก็กุญแจมาไขตรงนี้ประตูมันก็จะเปิดออกแต่ว่าต้องระวังเลเซอร์สีแดงด้วยนะ
ดูดิเพื่อนเราตุยเย่ไปแล้วอ่ะ
เอา เพื่อนเขาตุยเย่ไปก่อนละชิบฮึบเฮ้ย
ว่าแค่นี้เบ๋
เหมือนกับว่าห้องนี้จะเป็นห้องของเจ้าจัมเบอร์จอร์จเลยอ่ะอุ๊ยแต่ว่ามันไม่ใช่โรงอาหารหรอแต่ว่าที่ในข้างล่างเนี่ยมันมีหนามเหล็กด้วยนะระวังมันทิ่มเท้าเด้อ
อุ้ยมันไม่ได้มีแค่หนามนะเนี่ยมันสั่นสั่นได้ด้วยเนี่ยมันโคลงเคลงอย่างเงี้ย
เออพี่เคนโอ้ยค่อยๆมา
โอ้โหย
อุ้ย อุ้ยพี่เคนเขาต้องไปก่อนแล้วล่ะเขาไปก่อนไม่ได้หรอ
นี่มันอะไรเนี่ยดูดิมีพัดลมด้วย
โอ้ยเคนระวังนะมีพัดลมพัดด้วยอ่ะ
เร็วเข้าเอ้าเร็วเข้า
เอ้ย ไหวไหมเนี่ยโอ้ย
อีกอันเดียวเย้
โอ้ยต้องส่งตัวดีๆเลยนะเนี่ย
โอ้โห นี่เสือป่าจระเข้ <laughs> จะไหวไหมเนี่ย
เอ้ยอยู่ซื่อๆอยู่ซื่อๆ
โอ้โหดูเลเซอร์ข้างบนนั่นดิ
โอ้ยต้องพยายามอยู่ซื่อๆเอาไว้เออฮึเออมันอยู่ซื่อๆไม่ได้แล้ว <laughs> ไม่เป็นไรพี่เคนฟิวเราขึ้นไปไหม
นี่อ้าวเชื่อพี่เคนนี่มาอยู่ซ่าซ่านี่
ซ่าซ่าอะไรบอกซื่อๆ
ซื่อๆไม่ช่วยต้องซ่าซ่า
ซื่อๆก็คือประมาณแบบว่าอยู่นิ่งๆเลยประมาณเนี้ย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเคนเขาพยายามจะใช้สมาธิเล็งอยู่นะฟื้บฟิว
โอ้โหนี่มันแมทริกซ์ชัดเลยไม่น่ารอดนะวันนี้พี่เคนว่านะโอ้โหเกือบ
นี่เป็นไงล่ะ อย่าเพิ่งหมดลมก่อนนะชึบ
รอพี่เคนด้วย
ขึ้นมาแล้ว
ช่วย
พี่เคนผ่านได้ไงไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ
ว่าเคนเนจีบ
อ๋อจิ๊บจิ๊บขอจิ้มแก้มทีหนึ่งดิ
เล่นได้ครั้งเดียวนะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> อย่าทำอย่างนั้น
<laughs> ต้องไปผ่าฟันคุดมาใช่เปล่าเอ้ยเอาอันนี้ก็คือจะต้องกดปุ่มสีแดงใช่ไหม
ห้องขังใครอ่ะ
อืมเขาว่ามันเป็นห้องของโอพิล่าเบิร์ดอ่ะเขาจำได้อ่ะ
เฮ้ยเราจะเปิดห้องทำไมก็ปล่อยมันติดคุกไปดิ
เอ้ยเราต้องผ่านห้องนั้นนี่กดปุ่มสีแดงก่อน
โอ้โห
ไม่มีรีโมท
งานงอก
ไม่มีโดรนซะด้วยมาแล้ว
แย่แล้วอ้าวมาแล้ว
เขาบอกว่ามันคือนกกระยาง <laughs> เจ้านกกระยางโอพิล่าเบิร์ดแน่จริงก็จับให้ทันสิมีปืนอยู่ที่โซฟานั่นไงเราเก็บปืนได้แล้วทีนี้ล่ะเจ้าโอพิล่าเบิร์ดไหนต้องแน่นิ่งแน่นอน
ไหนสิ้นชื่อแน่บอกเลย เออตายเลย
ใครบอกว่าเหลือแต่ชื่อต่างหากแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงต้องไปหยิบปืนมากันเอ๊บนี่ได้แล้วเอาแล้วนะเตรียมเล็งแล้วปิ้วปิ้วปิ้วซึมซึมซึม
อดทนไว้นิดเดียวจะครึ่งหลอดแล้ว
ไม่เห็นกระสุนมันออกมาเลยแต่ว่าเลือดนกกระยางมันก็ลดอยู่นะเจ้าโอพิล่าเบิร์ดแต่จริงไหนก็ตามฉันให้ทันสิเอ้ยแต่ว่าฉันไม่ได้ขโมยไข่ของนายมาซะหน่อยอ่ะแต่ว่าฉันแค่จะหนีออกจากคุกโรงเรียนที่นี่ฉันเองนะ
แต่พี่เคนว่าเราไม่น่ารอดนะวันนี้
ทีนี้ต้องรอดดิดูดิมันจะตายอยู่แล้วนั่นไงตายแล้วพี่เคนอุ้ยถ้าเกิดเจ้านกกระยางตายนะห้องก็จะเปิดออกใช่ไหม อุ้ยมีเกลือแร่ให้เรากินด้วยเหรอเกลือแร่ speed ไอ้นะพี่เคนเขากินทำเกลือแร่แล้ว
กินแล้วรอด้วย
วู้ฮู้ เออวู้วู้ โอ้กาจังหวะเบรกก็ไม่ถูกนะ
โอ้ยนี่มันเดอะแฟลชชัดๆเลย
โอ้ยอันนี้น้องๆเดอะแฟลตเลยนะเอ้ยเชฮึบอีกนิดเดียวจะถึงเส้นชัยแล้วอุ้ยผ่านไปอีกห้องหนึ่งแล้วล่ะ
อือหือแล้วข้างหลังพี่เคนนี่อะไรกันเนี่ยโอ้ยดูดิเขาตามมากันใหญ่แล้วอ่ะ
เดี๋ยวเบรกก่อนเบรกก่อน พี่เคนมาได้เปล่า มาแล้ว
โอ้ยกระดึงกระดึงกระดึงช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับโดนคนลุมครับ
มันต้องกินเครื่องดื่ม speed กันนะ
กินแล้วจะถึงแล้วเย้
ดีมากดีมาก เอาเดี๋ยวทางนี้ทางนี้เร็วอุ๊ยข้างหน้ามีห้องขังนี่แหละเขาบอกให้เราเลือกสีกดให้ถูกสีอ่ะเจ้าจัมโบ้จอต้องเป็นสีเขียวใช่ไหมแล้วก็เจ้าบันบันต้องเป็นสีแดงแล้วก็จัมโบ้จอสีเขียว
ว้าว
สีแดงกับสีเขียว
เป็น quest ที่น่ารักดีจุงเบย
แค่นี้ห้องก็จะเปิดออกแล้วแล้วก็จะหนีรอดจากโรงเรียนอนุบาลกาเทนเอาบันบันได้แล้วล่ะแล้วก็เขามีรถให้เราขับหนีด้วยนะพี่เคเขาไปแว้นกันนะ
ไปด้วยด
ยกล้อีเลยเอ้า <laughs> กลับมาที่เดิม
เอาเฮ้ย
อ๋อเราสามารถแปลงร่างเป็นพวกมัสคอตในโรงเรียนอนุบาลได้ค่ะอืมแต่ว่าเมื่อกี้เขาเห็นเพื่อนๆของเราเนี่ยแปลงร่างได้นะแต่ว่าทำไมเมื่อกี้เราสองคนแปลงร่างไม่ได้ซะงั้นไม่เป็นไรแบบอาจจะยังบั๊กบั๊กอยู่นะคะก็โอเคค่ะวันนี้เราก็เล่น Roblox ไว้แค่นี้ก่อนเนาะถ้าชอบก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราเนี่ยเล่นเกม Roblox ต่อไปนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์คุยกันนะครับ
วันนี้ก็ต้องไปก่อนแล้วจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย